สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นไผ่ใบเฟิร์นนะคะ วันนี้ทางสวนก็ มาดึงนะคะ ดึงต้นพันธุ์ออกจากกระถางดูสังเกตว่า รากนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นมีรากขาวเนี่ยจะมี แค่นี้เลยที่เห็นนะคะ ราก เต็มก้นกระถางค่ะ ขดไปมาแล้วนะคะ ถ้าไผ่เป็นแบบนี้นะคะ โอกาสที่การแทงหน่อใหม่ หรือว่าไผ่จะเจริญเติบโต แทงยอดใบใหม่ สวยๆให้เราเห็นนะคะ ก็คือมีน้อยมาก เพราะว่า รากของเขาเริ่มหาสารอาหารไม่ได้แล้วนะคะ ก็ขดตัวไปมา สังเกตว่าก็เริ่ม ต้นก็จะเริ่มเยอะนะคะ ไผ่หลายๆตัวที่เราสังเกตนะคะ เวลาที่เรานำมาชำถุงหรือว่าปลูกลงกระถางนะคะ ใส่ปุ๋ยหรือว่ารดน้ำปุ๋ยไปหลายรอบ แต่ว่าไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะมีเห็นใบที่เป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าไม่แทงยอดใบใหม่ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่รากของเขาขดอยู่ ใต้ก้นกระถางหรือว่าหาสารอาหารไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะมา เปลี่ยน นะคะ เปลี่ยนกระถางแล้วก็ขยายต้นพันธุ์ อันนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ3กระถางนะคะ จะ แยกใส่กระถาง ได้กระถางเก่ามาค่ะ กระถางที่เรานำมาปลูกต้นไม้นะคะ อยู่ในสวนนี่แหละ เก็บมา อันนี้ก็คืออยู่ในถุงเดียวนะคะ ดึงมาดูไม่มีรากขาวเลย สังเกตถึง การเจริญเติบโตของไผ่นะคะ อันนี้ก็เขย่า ให้ดินออกเพื่อที่จะดูรากของเขาขดไปมาค่ะ แต่ว่า ไม่ค่อยเห็นมีรากใหม่นะคะ ก็จะมีน้อย แบบนี้เลย เปลี่ยนดินใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปให้ต้นไผ่ปรับตัวใหม่นะคะ หรือว่าเทียบเท่ากับการที่เราปลูกใหม่ ให้ต้นไผ่ได้รับสารอาหารได้เยอะขึ้นค่ะ นี่ตัวนี้เป็นไผ่ใบเฟิร์นนะคะ ใบต้นเล็ก ไผ่ต้นเล็กใบเล็ก จากที่ดึงดูค่ะ นี่ เห็นตามในคลิปเลยนะคะ ว่าไม่มีรากขาวออกมา อันนี้ก็คือตัดออกแล้วนะคะ รากของเขาจะค่อนข้างยาว ใบจะแกลนแบบนี้เลยค่ะ เปลี่ยนดินแล้วก็จะใส่ปุ๋ย สำหรับต้นที่เป็นต้นเล็กๆนะคะ ต้นเก่าๆก็จะตัดออกที่เห็น ไผ่ใบเฟิร์นนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจต้นพันธุ์นะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่ ไม่เยอะนะคะ แต่เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำไว้ก่อนหน้า สนใจต้นพันธุ์ก็ทักมาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร เป็นไผ่ปลูก ไซส์ปลูกลงกระถางนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นกระถาง ธรรมดานะคะ ถ้าเรา ตั้งโชว์โต๊ะทำงานนะคะ เราก็ใส่เป็นหิน ประดับลงไปตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขา อันนี้รากก็เริ่มขดแล้วนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงจะอัปเดตให้ได้รับชมกันค่ะ ไผ่ใบเฟิร์น สวนธนภัทรสกลนครค่ะ